การใช้อุปกรณ์ต่างๆ ผ้าซับปากวิธีใช้พอหยิบขึ้นมาเนี่ยเขาจะพับเป็นรูปอะไรคลี่ออกมาแล้วเป็นรูปอะไรก็ตามขอให้ปรับ พับเป็นสองทบ ด้านที่มีชายผ้าทบเข้าหากัน ให้วางบนตัก ชายทบเข้าหากันหันเข้าหาตัวด้านในด้านหนึ่ง สอดเข้าไปใต้ขาของเราทับไว้ข้างเดียวพอให้ใช้ผ้าแผ่นบน ด้านในของผ้าครับยกขึ้นมาซับปากเท่านั้น ห้ามเช็ดหน้าห้ามใช้เช็ดตัวเป็นอันขาดครับมือไม้อะไรไม่ได้นอกจากเช็ดปลายนิ้วต้องไม่ยกผ้าขึ้นมาเช็ดผ้าระหว่างผ้าอยู่ที่ตักครับ ถ้าท่านจะลุกขึ้นจากที่นั่ง ให้พับผ้าหลวมๆสี่ทบวางบน โต๊ะ ด้านซ้ายมือสุดเท่านั้นถ้าผ้าตก เก็บขึ้นใช้ได้ หญิงทำผ้าตกเป็นหน้าที่ของชายนะที่จะเก็บมาให้เธอ แต่ถ้าชายทำผ้าตกหญิงไม่ต้องเก็บให้ครับหญิงเพียงแต่บอกคุณผู้ชายว่าผ้าของคุณตกเท่านั้น แต่ต้องคำนึงนะหญิงถือว่าชายมีหน้าที่เก็บผ้าให้แต่ต้องมองนะว่าถ้าชายเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เก็บให้โปรดช่วยตัวเองนะ แก้วน้ำและแก้วไวน์ เวลาจับแก้วน้ำและแก้วไวน์ แก้วทั้งสองประเภทเนี่ยครับมีก้านสำหรับให้เราจับ การมีก้านเพื่อให้เราจับ ความร้อนจากมือของเราจะได้ทำให้ ไม่เสียความเย็น ของเครื่องดื่มที่อยู่ในแก้ว ถ้าเราจับ แก้วที่มีก้านสูง ทั้ง5 นิ้วอยู่บนนั้นได้เลยแต่ถ้าว่าก้านแก้วสั้นลงมา มีนิ้วก้อยหรือนิ้วนางเหลือให้ขมวดนิ้วก้อยและนิ้วนางนะอยู่ใต้ฐานของแก้ว อย่ายื่นอย่าเหยียดนิ้วออกไปดูแกะกะครับเวลาเราจับแก้วเนี่ยขอให้สังเกตอย่างหนึ่งแก้วไวน์ นิ้วทุกนิ้วอยู่ที่ก้านแก้วนะอย่าจับที่ฐานนะจับที่ฐานสำหรับนักดื่มไวน์บางคนเขานิยมกันอย่าทำครับแต่สำหรับแก้วน้ำเนื่องจากเป็นแก้วใหญ่บรรจุน้ำมากเวลาเราจับถ้าจับที่ก้านอย่างเดียวนะครับ น้ำมันมากแก้วจะรู้สึกอาการไม่เที่ยง ที่เรียกว่าคอนนะฮะฉะนั้นวิธีจับโปรดจับโดยให้หัวแม่มือกับนิ้วชี้นะครับประคองที่ตัวแก้วจะช่วยให้มั่นคง ส้อมจับส้อมด้วยมือซ้ายถือ มีดด้วยมือขวาเป็นการจับคู่กัน ถ้าเมื่อไรถือส้อมด้วยมือซ้ายนะฮะโปรดครับ จิ้มอาหารด้วยส้อมมือซ้าย ทางด้านซ้ายสุดของเนื้อแล้วใช้มีดตัดแต่พอดีคำ และเวลายกขึ้นทานเนี่ยครับให้คว่ำส้อมนำอาหารเข้าปากอย่างไง วิธีจับมีดโปรดจับอย่างนี้ครับ มีดด้ามต้องอยู่ในอุ้งมือ จับแล้วใช้ปลายนิ้วนะครับกำด้ามมีดให้อยู่ในอุ้งมืออย่างสนิทแต่ไม่ต้องเกร็งนะฮะ ให้ปลายนิ้วชี้นะครับ เหยียดลงไปกดไว้ที่สันของ มีดทางโคน จะดูเรียบร้อยและมีแรงสำหรับตัด ซึ่งถ้าหันไปมองส้อมแล้วจะเข้ากันเพราะว่าปลายนิ้วชี้ที่กำกับที่หลังของส้อมจะมองเห็นแล้วครับว่าขนานกันพอดีหรือว่าสอดคล้องกันพอดีเวลาตัดแล้วจะดูสอดคล้องกันนะ ส้อมคว่ำ มีดหันคมเข้าตรงไปตัดก็จะดูเข้ากันดีครับ ห้ามใช้มีด ตัดอาหาร หรือตักอาหารเข้าปากเป็นอันขาดเป็น มารยาทที่หยาบคายที่สุด และเวลาใช้มีดนะครับ ถ้าหากว่าเราจะวางมีดรวมทั้งส้อมด้วยเนี่ยขอให้วางนะหันคมมีดเข้าหาตัววางทางส่วนบนของจาน ให้ด้ามเฉียงทางขวาส้อมวาง หันด้ามไปทาง ซ้าย คว่ำส้อม ให้เป็นมุมจั่วกันโปรดอย่าถือตลอดเวลาเมื่อไรวางมือมือเปล่าให้วางที่ตักไว้ก่อนดีที่สุดครับผม เวลาใช้ช้อนขอให้สังเกตอย่างหนึ่งช้อนใช้น้อยที่สุดในโต๊ะอาหารสากล ช้อนเวลาจับโปรดครับ ให้จับด้วยมือขวาเสมอช้อนไม่ใช้ด้วยมือซ้ายเลยเป็นอันขาด ช้อนที่จับนั้น ขอให้มองนะครับว่าด้ามของช้อนให้ปลายของด้ามอยู่ใต้หัวแม่มือที่กำกับ ให้ช้อนหันไปหันมารวมทั้งคว่ำหงายอย่างไรบ้างแต่ช้อนนั้นโอกาสคว่ำมีน้อยเหลือเกินนะ การรับประทานขนมปังจานขนมปังอยู่ทางซ้ายเสมอ ในจานขนมปังนั้นมีมีดปาดเนยวางอยู่ ขนมปังอาจจะวางอยู่ในจานตั้งแต่เริ่มต้น หรือนำมา บริการ หลังจากที่เรานั่งแล้วก็ได้ถ้าเผื่อว่าบริกรนำมา เสิร์ฟให้เป็นรายคนไป ต้องคำนึงเสมอครับว่า จากนั้นให้ดูว่าเนยเขามาเสิร์ฟหรือเปล่าเขาทำอย่างไรถ้ามีจานเล็กๆบรรจุเนยอยู่ ของแต่ละคน ก็ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวแต่ถ้าว่าเป็นโถเนยมาวางข้างหน้าของ เราโดยเฉพาะชายเป็นหน้าที่แล้วนะครับการหยิบขนมปังโปรดใช้มือขวาจับขนมปังห้ามหยิบขึ้นมานะ ต้องจับวางไว้อยู่กับที่ แล้วใช้มือซ้ายบิขนมปัง ให้ติดนิ้วมือจะใช้2หรือ3นิ้วก็ตามนะ ทางมือซ้ายแต่พอดีคำแล้วใช้ มีดปาดเนยมานิดหนึ่งแล้วป้าย ลงไปบนขนมปัง ในระหว่างที่ขนมปังยังอยู่บนจานขนมปัง แล้ววางมีดปาดเนยนำขนมปังชิ้นเล็กๆนะครับเข้าปาก โดยมือซ้ายเสมออย่าเปลี่ยนมือนะ แล้วห้ามบิขนมปัง จะซับหรือปาดน้ำซุปหรือซอสหรืออะไรก็ตามในจานเป็นอันขาดครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนอกจาก น้ำซอสหรือ ซุปบางประเภทที่เขาให้นำขนมปังกรอบ ใส่ลงไปได้ถ้าขนมปังธรรมดาห้ามนะ จากนั้นขอเตือนกันนิดหนึ่งนะถ้าเราหิว ขนมปังนี่นั่งเมื่อไหร่หยิบได้ทันทีทานได้ทันทีทานหมดแล้วขออีกเจ้าภาพจะดีใจมากครับถ้าทานขนมปังเขามากเท่าไหร่เพราะมันจะเปลืองอาหารดีๆเขาน้อยเท่านั้นแหละครับ